วัวอยู่ไหน ไหนวัว หืม เข้าแล้ว โอ้ทำไมเข้าเร็วจังวันนี้ กูนู่นฝั่งนู้นยังมาแล้วเพิ่งมานู่นรู้วัวใครนู่น ก็ควายไม่ใช่วัวของนู้น น่าจะเป็นคอกฝั่งนู้นไปไม่ทันหรอกเขาเข้าก่อนแล้ว วันนี้ออกมาช้านิดนึงวันนี้ ไม่ทัน สี่โมงกว่าวันนี้เข้าเร็วเนาะ เจ้าของจะไปธุระต่อมีงานบวช ก็เลยเอาวัวควายเข้าคอกเร็วนิดหนึ่งวันนี้ อืม ไม่มีวัวไม่มีควายเลยมองไปเห็นเหลือแค่สองสามตัว บรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านในชนบทอีสานเนาะช่วงเย็น เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นนะเพื่อน บรรยากาศช่วงเย็นเนาะ แดดยังส่องอยู่ตรงนี้แดดยังร้อนอยู่เพื่อน ช่วงนี้อีสานเราก็ ร้อนอยู่ช่วงกลางวันเนาะ กลางคืนก็ไม่ค่อยหนาว เท่าไหร่เนาะ นอนในห้องต้องเปิดพัดลมเพื่อน มันยังร้อนอยู่ช่วงนี้ร้อนแล้ว ไม่รู้จะร้อนกี่วัน <laughs> บรรยากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ค่อยสบายนะเจ้าของไม่ค่อยสบายช่วงนี้ ก็เลยไม่ได้ไปไกลเพื่อนได้เห็นแต่ทุ่งนาแถวนี้ก่อน อยู่แถวหมู่บ้านก่อน ทำอะไรลุง ต้นไม้บ่ อ๋อ อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะแม่ค้าเพิ่งขายของคืนเพราะว่า ไม่สบายเพื่อนอากาศเปลี่ยนเนาะ ไม่กล้าดื่มน้ำเย็นเลยนี่แม่ค้าขายน้ำเย็น แม่ค้าก็สงสัยว่าโอ้ทำไมไม่เห็นมาช่วยซื้อของเลย หมดแต่ไม่สบายกินน้ำเย็นไม่ได้เด้อแม่ค้า อยู่ใกล้ทุ่งนาไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เพื่อนอยู่ไกลจากถนนใหญ่เนาะเพราะว่ามีแค่บ้านตรงนี้เนาะ แต่ก็ขายไปเรื่อยๆขายบ้างหยุดบ้างวันไหนไม่สบาย บรรยากาศติดกับทุ่งนาเพื่อน แม่ค้าขายลูกชิ้นกับน้ำน้ำดื่มน้ำปั่นเนาะ ไม่ได้ขายของเยอะหรอกเพื่อนเพราะว่า อยู่ไกลจากถนนใหญ่ก็ขายไม่ค่อยได้เยอะเนาะ แม่ค้าร้านนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยว งานบวชก็เลยหยุดขายเพราะถ้ามีงาน เป็นร้านไกลจากถนนถ้ามีงานปั๊บจะขายไม่ได้เลยเนาะเพื่อนเพราะว่า ชาวบ้านจะไปหากินที่บ้านงานหมด ก็ธรรมดาร้านค้าร้านขายตามหมู่บ้าน ลูกค้าก็เป็นคนใกล้ๆแถวนี้ ถ้ามีงานก็ไม่มีใครมาซื้อเนาะ บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศหมู่บ้านในชนบทสุรินทร์เนาะช่วงเย็นๆ วัวเข้าคอกเกือบหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ตัวเนาะ วันนี้มีงานบวช ในหมู่บ้านแล้วก็มีรถแห่พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูรถแห่วัดอยู่กลางทุ่งนาเพื่อนก็ไปบวชที่วัด นี่วัดไม่ไกลจากหมู่บ้านเดินลัดทุ่งนาไปทีนี้ก็ถึงวัดแล้ว พรุ่งนี้ก็มีงานบวชก็จะแห่ตามทางคอนกรีตเล็กๆนี้ไปกว่าจะถึงวัดแล้วนี่ ค่อยๆเดิน คนก็จะเดินรำเดินเต้นไปเรื่อยๆกว่าจะถึงวัดก็นานนิดนึงเนาะ <laughs> จะโค้งเพราะว่าทางจะโค้งถ้าเดินลัดทุ่งนาใกล้นิดเดียวเพื่อนแต่ถ้าเดินตามทางทางก็จะโค้งไปโค้งมาก็จะไกลนิดนึง ถ้าเดินลัดจากบ้านเราไปนี่มองไปเห็นหลังคาวัดนี่ใกล้นิดเดียว สมัยบวชอยู่เนาะสมัยก่อน บวชเนาะบ้านอยู่ใกล้วัดนึกถึงแต่บ้านเพื่อนมองมาเห็นแต่บ้าน อยากสึกเนาะเห็นบ้านเห็นบ้านเจ้าของอยู่ทุกวัน เจ้าของเดินมานอนที่บ้านไม่ได้ก็เป็นพระเนาะ อยากจะกลับบ้านเห็นบ้านเจ้าของมองมาเห็นหลังคาหมู่บ้านเนาะนี่ มองไปอีกฝั่งก็เป็นวัดมองไปเห็นวัด คิดถึงบ้านเนาะสมัยก่อนอยู่แต่วัด ตอนบวชใหม่ๆ จนได้สึกออกมา พอสึกออกมาก็ไม่เห็นอยากอยู่บ้านนอนเพื่อน การที่เราได้อยู่ที่ไหนนานๆทำให้เราเบื่อ เนาะอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ก็ถ่ายแต่ทุ่งนาทุกวันเพื่อนๆก็เบื่อบ้างก็อาจจะมาน้อยนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ การได้เห็นอะไรอยู่ที่ไหนนานๆก็ทำให้เรา เกิดความเคยชินแล้วก็เบื่อได้อยากให้บรรยากาศอื่นๆบ้างเนาะบางที มาอีสานก็โอ้ยมาสุรินทร์ก็มาทุกวันแล้วก็อยากไปที่อื่นอย่างนี้เนาะเวลาเพื่อนๆมาเที่ยว พอไปที่อื่นเบื่อที่อื่นก็อยากมาสุรินทร์ <laughs> อืม อันนี้ก็ไปชนบท ก็อยากไปในเมือง คนอยู่ชนบทก็อยากไปเที่ยวในเมือง คนอยู่ในเมืองก็อยากเห็นบรรยากาศชนบทแบบนี้เนาะ ธรรมดาเพื่อน เหมือนคนอยู่ด้วยกันนานๆก็เบื่อเนาะพอจากกันแป๊บเดียวโอ้ยคิดถึงกันแล้ว เห็นหน้ากันบ่อยๆก็เบื่อ <laughs> เหมือนคนเหมือนคนเป็นแฟนกันแหละเพื่อนอยู่ด้วยกันทุกวันก็เบื่อกัน พอห่างกันนิดนึงโอ้คิดถึงกัน <laughs> บรรยากาศ เจ้าของวัวมันจูงวัวกลับเข้าคอกแล้วนี่ มองไปเห็นเนาะ วัวน่าจะผูกให้กินหญ้าแถวๆใกล้บ้าน ถ้าวัวพระผูกไว้ให้กินหญ้าตรงทุ่งนาแบบนี้ก็จะต้องตักน้ำให้กินเนาะ ถ้าวัวที่ปล่อยไปก็ไม่ต้องตักน้ำให้กินรอ เราให้กินตอนเย็นทีเดียวเนาะที่คอก ก็เปิดน้ำให้กินแต่ตอนกลางวันไม่ต้องให้กินเพราะว่าเขาเดินไปกินเองแต่ถ้าวัวผูกไว้ตามทุ่งนาใกล้ๆบ้านแบบนี้ก็ต้องตักน้ำให้กินตอนกลางวันด้วยเนาะ ก็จะยากกว่านิดนึง อืม เห็นกันแต่ก็ร้องอย่างนั้นแหละธรรมดาของเขาเขาเรียกกัน <laughs> โอ้เห็นฝั่งนู้นเห็นวัวใครฝั่งนู้น อยู่ตัวเดียวฝั่งนู้น แถวนี้ก็จะไม่มีบ้านสมัยก่อนเพื่อนนี่ตรงนี้ ทุกวันนี้นี่หนูกลางทุ่งนานุ่นมาปฐมดินปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาหนูมี บ้านขยายออกมาเรื่อยๆก็จะเยอะไปเยอะไปตรงนี้ จากทุ่งนาว่างเปล่ากลายเป็นบ้านของชาวบ้าน เริ่มเป็นบ้านปูนเริ่มเป็นบ้านที่ก่อด้วยอิฐเนาะ สมัยก่อนก็ มีแต่บ้านไม้เนาะแถวนี้เล็กๆทุกวันนี้เป็นบ้านปูนหมดแล้วนี่เพื่อนมองไปเห็น แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเด้อตรงนู้นนู่นเพื่อนเริ่มก่ออิฐแดงแล้วหนู ทำบ้านใหม่หนู กลางทุ่งนาอยู่ห่างจากคนอื่น ต่อไปจากนี้ไปถึงวัดก็จะรอบๆทางไปก็จะเป็นหมู่บ้านหมดเลยต่อไป นานๆเนาะนี่เริ่มมีเกือบถึงวัดแล้วบ้านแต่ก่อนไม่มีเลยตรงนี้ เกือบจะถึงวัดแล้วบ้านนี่คอกวัวคอกควายก็เกือบจะถึงถึงวัดแล้วหนู วัดอยู่กลางทุ่งนาเนาะ พรุ่งนี้มีงานบวชที่วัด มีรถแห่ด้วยมีหลายคันสองคันมั้ง คนน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าหมู่บ้านตรงนี้ก็อยู่ไกลเมืองเนาะ คนก็ไม่ค่อยได้ เห็นบรรยากาศที่คึกคักคลึกครื้นเท่าไหร่คนก็จะไปดูเยอะนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นชาวบ้านเป็นคนบ้านนอกธรรมดาเนาะ น่าจะคนเยอะอยู่พรุ่งนี้ ทางมาวัดตัวนี้ก็น่าจะผูกให้วัวกินหญ้าไม่ได้วัวเขาจะตกใจเสียงดนตรีอาจจะดังเนาะตรงนี้พรุ่งนี้ นะ นี่ มีเชือกติดอยู่ มีกระแสเชือกเตอ ได้บ้านอยู่เชือกเนา นี่มันติดอยู่ มีเชือกน้องสเมน มาเฮียนดาวใครเตือน กลัวมันทีบไหมมันกล้า <coughs> มันติดเชือกอยู่นี่ติดกับมะลากอยู่ โอ้คิดว่าผูกไว้ที่ไหนได้ติดอยู่เดินมาติดเองเนาะเดี๋ยวปล่อยให้เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยวปล่อยให้ เจ้าของว่าทำไมไม่เห็นวัวไปวัวติดอยู่ อ๋อ เดี๋ยวแกะให้เด้อ เดี๋ยวแกะเชือกออกให้ โอ้เดินยังไงจนติดอยู่ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปไปไปได้หรือยังหลุดแล้วหลุดแล้วไปเลย หลุดแล้วหลุดแล้วไป อ๋อ นึกว่ามาอยู่ทำไมตัวเดียวตรงนี้ที่ไหนได้คนละเจ้าของมันติดอยู่เฉยๆเพื่อนเขาไม่ได้ผูกเนาะ เดินมาติดเองเนาะ เดินไปแล้วเนาะปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เจ้าของบอกให้ ให้ไล่วัวไปให้ที่ไหนได้นึกว่าผูกไว้ <laughs> วัวเดินมาติดอยู่ โอ้ ไปเลยเขาไปหมดแล้ว <laughs> เหลือตัวเดียว <laughs> เจ้าของหาไม่เจอ นึกว่าผูกไว้เมื่อกี้ <laughs> เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว นึกว่านึกว่าวัวใคร เออถ้าแต่จ้องตู้ เห็นตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนึกว่าผูกไว้ <laughs> ติดอยู่เอง อืม เจ้าของไปหาที่คอกไม่เจอหาไม่เจอเลย <laughs> โอ้ เข้าคอกหมดแล้ว นอกนั้นเหลือตัวเดียวนี่แหละไปไม่ได้เพื่อนติดอยู่เมื่อกี้ อืม ปล่อยไปแล้ว เจ้าของไปนับดูวัวไม่ครบที่คอก ลืมวัวติดตัวหนึ่งติดอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปแล้วเข้าไปในในหมู่บ้านแล้ว หยุดกินตรงนั้นบ่ ไปเลยเดี๋ยวติดอยู่อีก ไม่ต้องปล่อยทั้งเชือกเนาะถ้าปล่อยทั้งเชือกแบบนี้ถ้าไปติดไม้ติดอะไรอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยยุ่งเลยเวลาแดดร้อนๆเนาะนี่ วิถีชีวิตชาวบ้านเพื่อนเลี้ยงวัวเนาะ บางคนปล่อยทั้งเชือกไปก็บางทีเขาก็ติดขอนไม้ติดอะไรอยู่เนาะเวลากลางวันนี่ อันนี้โชคดีที่ติดอยู่ใกล้หมู่บ้านยังมีคนเห็น ถ้าไปติดอยู่ไกลจากหมู่บ้านเจ้าของไม่ได้ไปดูเนาะก็ แต่วัวเขาทนแดดนิดนึงแต่ถ้าร้อน มากๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ เขาไม่ดิ้นไม่เก่งเหมือนควายเพื่อนขวิดนั่นขวิดนี่ไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยมีเขาเมื่อกี้เขาก็จะสั้นมากเลยโอ้ย โอ้ย เดินไปโดนอะไรเนาะนี่ เอาอีกแล้ว ไปช่วยวัวเมื่อกี้เดินไป โดนกิ่ง น่าจะโดนหนามไม้ไผ่หรือเปล่าโอ้ เก็บของโดนน้ำไม้ไผ่ด้วยเนาะต้องไปพันขาก่อน เลือดออก <laughs> เจ้าของ <laughs> หมดแต่ช่วยสัตว์ก็เลยโดนเจ้าของโดนไม้ไผ่เลยทีนี้นี่ไม้ไผ่ตรงนี้นี่ โอ้ โดนไม้ไผ่บาดเพื่อน เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อน มัวแต่ไปปล่อยวัวให้หลุดปอกออกไปได้ โดนไม้ไผ่บาดขาเดี๋ยวแป๊บนึง กลับไปบ้านก่อนต้องไปพันขาก่อนเอาพลาสเตอร์ปิดขาก่อน ฟางอันนี้ที่เก็บฟางเนาะ แป๊บนึง ไม่กล้าเห็นขาเพื่อน <laughs> ไม่กล้าเห็นขาเดี๋ยวผิดกฎ แต่ไม่ค่อยเจ็บมันเพื่อนมันชาทุกวันนี้ไม่รู้เป็นไรขาชามากเลย เป็นแผลขนาด เป็นแผลก็ยาวนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บเพื่อนไม่รู้เป็นไร ถ้าไม่ก้มไปมองไปดูก็ไม่รู้เลยว่าว่าโดนอะไรเนาะนี่ น่าจะเป็นขาชาน่าจะเป็นกล้ามเนื้อชาแล้วนี่ ไม่รู้ตัวว่าโดนอะไรบาด <laughs> โอ้ โอ้บาดยาวอยู่ ชาวบ้านที่นี่ก็ปลูกผักเพื่อนปลูกพริกปลูกผักกินเองเนาะนี่ น่าจะเป็นแตงกวาเนาะออกดอกแล้วนี่ ใช้ตะข่ายล้อมไว้เพื่อเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ถ้าไม่ล้อมตะข่ายแบบนี้ก็ไม่เหลือวัวกินหมด ออกดอกแล้วนี่สาระแหน่ สาระแหน่จริงๆแล้วไม่ใช่สาระแหน่เล่นๆนะเพื่อนนี่สาระแหน่จริงๆ <laughs> สวยมากเลยออกมานอกรั้วเพื่อนนี่ ล้อมไว้ไม่อยู่ เลื้อยออกมาข้างนอกรั้ว สวยมาก ข้างในเป็นผักหมดเลย โอ้เจ็บขา <laughs> เจ็บขาทนได้อยู่ได้แป๊บนึง ถ้าไม่เห็นก็ไม่เจ็บ อุ้ยลวดหนามเลยก้มก่อน เจ้าของหวานอะไรเนาะนี่ ดินแข็งนิดนึงเป็นเชื้อราหรือเปล่า รองน้ำเอาไว้รดผักเนาะนี่ แตงกวาเพื่อนให้ขึ้นค้างเนาะทำค้างให้ขึ้นแล้วนี่ ข้างบนเป็นมะเขือเทศเก่าแล้ว เลื้อยขึ้น ของปลูกสาระแหน่ สวยสวย กำลังสวยเลย โอ้ใกล้นิดหนึ่ง มีพริกมีสาระเน ต้นอะไรเนาะเขาเรียกว่าอะไร มีต้นหอมแต่ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เพื่อน ผักชีปลูกนานแล้วเนาะ นี่ ผักชีก็ปลูกนานแล้ว สวยอยู่ยังสวยอยู่ยังใช้ได้อยู่มะเขือเทศเพื่อนมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศเล็กๆเนาะลูกเล็กๆลูกเป็นพวงๆเล็กๆเพื่อน ต้นเก่าเขาต้นใหญ่มากก็เลยร่วงมาก็งอกมาอีกนี่งอกมา หลายต้นเลยติดกันไม่ได้ถอนปลูกเพื่อนนี่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ถอนปลูกเนาะออกดอกแล้วนี่ ออกดอกแล้วนี่ เขือเทศ แตงกวา ทำค้างให้ขึ้นใส่ไม้ โหระพาฝั่งนู้น ปลูกนานแล้ว ต้นชมพู่ มะเขือสุกหมดแล้ว ผักคะน้าผักกวางตุ้งไม่เกิดเลยแปลงนี้ น่าจะดินแข็งเกินไป มะเขือเทศเก่าแล้วนี่เพื่อนนี่ มะเขือเทศต้นเมื่อกี้ก็จะเป็นมะเขือแบบนี้แหละ นี่ ก็มีเป็นพวงๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นมะเขือเทศแบบเล็กๆแบบนี้เนาะ ต้นเก่าแล้วนี่แต่เขาออกเขางอกมาใหม่แล้ว เขางอกใหม่แล้ว เดี๋ยวก็โตเหมือนกันเดี๋ยวก็เลื้อยไปเหมือนกันเลย สาระแหน่สวยๆดูชอบแต่สาระแหน่ นี่แหละ โอ้ แตงกวา ออกผลออกดอกออกผลแล้วแตงกวานี่ นี่ติดหรือเปล่าไม่รู้นี่ โอ้ ออกเยอะเลยแตงกวาเพื่อนเต็มไปหมดเลยนี่เยอะมากนี่ โอ้โหดกมากเลย แตงกวาออกเยอะอยู่ โอ้ยเต็มเลย นี่ ออกเยอะจัง โอ้โห ปลูกผักสวนครัวเพื่อน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายช่วงนี้ก็ไม่มีงานอะไรเนาะ ปลูกเยอะอยู่ ปลูกไว้กินเอง ควายยังไม่ได้เข้าคอกเด้ออยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ ยังอยู่คอกเปล่าๆอยู่ตรงนี้ วันนี้ควายออกลูกอยู่ไกลนิดนึงยังไม่ได้มาแล้วมาแต่วัว ควายคอกนี้ก็ ออกลูกเพื่อนอยู่ไกลนิดนึงต้องจูงมาแล้วยังมาไม่ถึง ตัวตัวเล็กเดินช้าก็เลยยังยังไม่ถึง ปกติจะมานานแล้วเนาะแต่วันนี้ช้า อยู่ไปไกลจากหมู่บ้านเนาะ ออกลูกที่ทุ่งนาเดินมาไม่ถึงตอนนี้ยังไม่มา มาแต่วัวควายยังไม่มาเลย ลูกวัวเดินมาหาแล้ว วันนี้ควายยังไม่มาเลยออกลูกอยู่ที่ทุ่งนา <laughs> มาแต่วัวเนาะ ลูกวัวเดินหากินแล้วไปไหน เอาจะไปไหนอีก เลี้ยงวัวริมทางหน้าบ้านเนาะ ลูกวัวตัวเล็ก รถมาทางนี้ไหมไม่มาเนาะ ตั้งโทรศัพท์ตรงนี้ได้อยู่ ปล่อยเลยปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ก่อน เขากินดอกไม้เป็นบ่ เมื่อกี้ได้กี่บาท ฮะ ไม่ได้บ่ อ๋อ ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้แหละ เขากินดอกไม้เป็นหรอก ทั้งหมดละสี่ตัวเนาะเจ้าของ เสียเสียไปตัวหนึ่งแล้วเพื่อนแม่แม่ของลูกวัวตัวเล็กนี่แหละเสียไปแล้ว ก็เลยเหลือสี่ตัวปกติห้าตัวเนาะ อืม อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้ไปดูนาปรังเลย <laughs> เจ้าของนาปรัง โอ้วัวกินดอกไม้แล้ว <laughs> เจ้าของไม่เห็น ลูกวัวไม่เข้าหรอกเขาเอาตะข่ายล้อมไว้ ปกติเขาก็ไม่กินดอกไม้อยู่แล้วเนาะวัวกินแต่หญ้า นอกจากใบไม้อย่างอื่น เขาเหยียบมั้งเขาเลยล้อมตะข่ายไว้ ก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ของเพื่อนเขาเดินเล่นๆเนาะ เขาก็จะเดินเล่นๆไปตอนเย็น อากาศดีอยู่ตรงนี้เพื่อน เปิดแสงอยู่นะทำไมมืดๆ เพื่อนมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมมันเบี้ยวๆอย่างนี้ โอ้ อยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะเสียงดังนิดนึงนะเพื่อน เราจะยืนตรงไหนดีเนาะนี่ จะยืนฝั่งนี้เนาะกลางถนน <laughs> ถ้ารถมาเราก็หลบ ไม่ค่อยมีรถหรอกตรงนี้ ทำอะไร
โมโตะ
น้องควาย ควายออกลูกเนาะ อ๋อ หาตะไคร้แล้ว หน้าจอมืดมืด เครื่องร้อนหรือเปล่า น่าจะ
น่าจ้าไม่อยู่แต่เดิมเกต้องเที่ยวโรงอันนี้อยู่ตัว
สัญญาณ ไม่ค่อยมีเนาะเครื่องร้อนเพื่อนไม่ขออภัยเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน สามนาทีเดินเพื่อนอีกสามนาทีก็จะลงเนาะ โอ้มองไม่เห็น <laughs> เสียงดังเด้อเพื่อนอยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะ เดินไปเตะไอ้ไม้ไผ่เมื่อกี้ ไม่รู้ตัวเลย นี่ บาดขา ไม่รู้ตัวว่าเจ็บ ชาไปหมดแล้วทั้งตัว <laughs> อืม อีกหนึ่งนาทีเด้อ <laughs> อีกหนึ่งนาทีเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อน <laughs> มืดมากเลยเนาะ เครื่องร้อนนะเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เจอกันช่วงหน้าเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ช่วงเย็นๆเนาะ อยู่ชนบทสุรินทร์เนาะ เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน อากาศร้อนช่วงนี้ บ๊ายบายครับ